ต่อไปอ้อมถามมาอีกในปฐมกาลบทที่ยี่สิบแปด
ข้อสิบแปดค่ะ
ข้อสิบแปด
เออเอาหินหนุนเนี่ย
อ่าเชิญเจ้าของเรื่องอ่าน
ยาโคบจึงลุกขึ้นแต่เช้ามืด เอาก้อนหินซึ่งใช้หนุนศีรษะตั้งขึ้นเป็นเสาศักดิ์สิทธิ์ และเทน้ำมันบนยอดเสานั้น
อ่ะเขาถามอะไร
คืออันเนี้ยก่อนหน้านั้นก็คือยาโคบเขาฝัน เขาฝันแล้วพระองค์ก็เหมือนมาบอกว่าจะไม่ทอดทิ้งเจ้า จนกว่าเราจะได้ทำสิ่งที่พูดไว้กับเจ้าแล้ว แล้วเขาก็ได้รับการหนุนใจแล้วก็รู้สึกว่าเขาอ่ะก็เลยเนี่ยเออเอาหินเนี่ยมาที่หนุนหัวตอนฝันเนี่ยมาทำเป็นเสาศักดิ์สิทธิ์ แล้วเราก็รู้ว่าหินเนี่ยมันเล็งถึงพระคัมภีร์ใช่ไหมคะ คือพระเยซูหรือหนูอยากรู้ว่าแล้วน้ำมันเนี่ยเล็งถึงอะไร เทน้ำมันเล็งถึงอะไรหนูไม่รู้ว่ามันเล็งถึงน้ำมันที่หญิงพรหมจารีต้องคอยเติมคืออ่านพระคำหรือเปล่าคือหนูไม่รู้ว่าหินเล็งถึงอะไรน้ำมันเล็งถึงอะไรอะค่ะ
อ่าอ้อมเขาถามเนี่ยเขาไล่มาถามเขาถามว่าหินที่ยาโคบใช้หนุนหัวเนี่ยมันหมายถึงพระเยซูใช่ไหม
แล้วน้ำมันหมายถึงอะไร
นะ อ่าเขาเข้าใจว่าคือพระเยซูและน้ำมันเนี่ยที่เขาเอามาเจิมที่ที่แท่นบูชานั่นน่ะมันคืออะไรโอเคนะตอบน้ำมันก่อนในสมัยก่อนเนี่ยนะการจะสถาปนาอะไรสักอย่างหรืออะไรบางอย่างเนี่ยนะนะเขาจะต้องเจิมด้วยน้ำมัน
อืม
นะเขาต้องเทด้วยน้ำมันนะอ่าเป็นพิธีกรรมเขานั่นแหละนะเป็นพิธีกรรมของเขาแม้กระทั่งเอ่อสมัยก่อนเนี่ยคนจะเป็นปุโรหิตหรือจะเป็นอะไรก็ต้องมารับการเจิมนะก็คือน้ำมันเทใส่หัวเขาเรียกว่าการแต่งตั้งถ้าแปลง่ายๆเข้าใจง่ายคือการแต่งตั้งนะหรือการตั้งนะตั้งให้ตรงเนี้ยเป็นแท่นบูชานะให้มันให้มันถูกต้องเป็นพิธีกรรมดูให้มันศักดิ์สิทธิ์ทำนองเนี้ยนะทีนี้หินนี่ใช่พระคำไหมโอเคนะหินนี่ใช่พระคำไหมหินตรงเนี้ยนะ
อันนี้ไม่ใช่
จริง
อันนี้เป็น
ถ้าอ่านแล้วถ้าหากรู้สโคปพระคัมภีร์แคบก็จะแปลหินตรงเนี้ยยากแต่ถ้าหากเข้าใจพระคัมภีร์ทั้งเล่มแล้วเข้าใจเยอะๆก็สามารถแปลได้ว่าหินอันเนี้ยเล็งถึงพระเยซูคริสต์เล็งถึงพระเยซูคริสต์
ติดสนิท
นะและพี่บอกแล้วใช่ไหมพระเยซูคริสต์นี่ก็คือศิลาและพระเยซูคริสต์ก็คือข่าวประเสริฐและพระเยซูคริสต์ก็คืออะไรพระสัญญานะของพระเจ้าและพระเยซูคริสต์ก็คือแผ่นดินพระเจ้า ใช่ไหม
อืม
นะเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์เดิมเนี่ยจึงเป็นเงา จึงเป็นเงา <coughs> ของพระสัญญาใหม่ นะทีนี้เราจะอธิบายเขายังไง แล้วพูดเขาเนี่ยเขาอาจจะฟังแต่เขาอาจจะไม่ยอมรับ นะแต่เขาก็ไม่โต้ตอบเขาก็เฉยเฉย ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเราเจอคนที่เขาโต้ตอบล่ะ เจอคนที่เขาค้านล่ะเจอคนบอกว่าเป็นไปได้ไงหินนี่คือพระเยซู หินนี่คือพระสัญญาใหม่หินนี้เป็นเงาของแผ่นดินพระเจ้าหินนี้เป็นเงาของข่าวประเสริฐ คุณจะตอบเขาได้ยังไง ก็เราก็ตอบไม่ได้ใช่ไหม หรือไม่ก็เถียงกันหรือไม่ก็จนแต้มใช่ไหม
ชก
เถียงเขาไม่ออก
ชกปากเลย
เลือกที่ใครเขาไม่ออกใช่ไหม โอเคไหม อ่ะใครนึกออกว่าถ้าเราจะอธิบายเนี่ยให้โยงหินก้อนนี้ว่าหินก้อนนี้เล็งถึงข่าวประเสริฐเล็งถึงพระเยซูคริสต์เล็งถึงเอ่อแผ่นดินพระเจ้า เราจะเอาบทไหนมาเปรียบเทียบ
พูดว่าอะไรศิลาก้อนศิลามุมเอกอะ
อ่ะศิลามุมเอก
คิว
ตรงนี้มันเกี่ยวกับมุมเอกตรงไหนอ่ะ ตรงนี้มันเกี่ยวกับหนุนหัว
ก็การที่มันหนุนหัวก็คือการติด
ก็ซามูเอลอ่ะ
ซามูเอลหรือเปล่าซามูเอลอะไรอ่ะ
สนิทนั่นแหละ อ่าติดสนิทเอาหินคุณ
ที่ว่า
ไปวิทน้ำมันเหรอเอาหมามาเลีย
อ่ะ อ่ะ
ที่ว่า
อย่างเงี้ย
เอาก้อน
หินอันนั้นมันหินสัญญา
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่ะน้อยเขาบอกเขาน้อยเขาเลยก้มศีรษะลงไปทำท่านอน
ค่ะ
นะ
เหมือนเรา
บนหิน
อ๋อ
อ่านพระคัมภีร์
แปลว่า
อ่าที่
แล้วพระ
แปล
อ่านพระ
คัมภีร์
ว่าติดสนิท
คัมภีร์
ในสนิท
เออ ติดสนิท
อ่า อ่ะ
หลับไหมอ่ะ
เห็นไหมนี่ท่านอนของเขาแล้วถ้าเกิดว่าคนอื่นเห็นเขาแปลว่าน้อยกำลังทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ท่าติดสนิทนะมันกำลังแปลว่าถ้าอ่านคัมภีร์เมื่อไหร่ขอให้นอนทุกครั้ง ขอให้หลับทุกครั้งขอให้หลับฝันดี
ให้หลับฝันดี พระองค์เป็นโอเมก้าและออฟาฟา
เออ
ยานอนหลับ
อัลฟาโอเมก้า
ยานอนหลับ
ใช่ไหม
ที่แบบว่าหินตรงนี้ก็คือโยงไปที่แบบว่าอะไรนะที่
หินที่ใช้หนุนศีรษะ
เอ่อไปไปเลือกหินน่ะไปเลือกหิน
อืม
เขาเรียกอะไรสมูเอลใช่ไหมเรื่องที่อะไรที่กอลิอัทแหละที่ไป
อืม อืม
ที่ไปเอาวิทน้ำหินเอา
อ๋อ
อืม
เอาหินโยน
เลือกเอาหินอยู่ในน้ำ
อ่า
เลือกหินในน้ำแล้วก็วิทน้ำเอามาเรียอะไรนั่นแหละค่ะในบทนั้นน่ะ
อันนั้นไม่มีหินเลย
มันก้อน
มันมีเลือกหินนะ
ยีเดโอนไม่มีเรื่องหิน
ไม่มีเลือกเหรอ
มีไม่มี
ไม่ได้แหวกน้ำเนี่ยนั่นน่ะ
ที่เขาสร้างตึกแล้วเขาก็เอาหินลงอะไรก้อนแรกอะไรนั่นน่ะ
อืม อ่าฟัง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 
ที่เลือก
รับประกันได้
ไม่ถูก
นะถ้าพี่ไม่ถามเนี่ยนะให้เวลาอีกห้าปีก็ยังอธิบายไม่ได้
ก็ไม่รู้เรื่อง
โอ้นานไปไหม
อ่าจริงๆให้เวลาห้าปีเลย
ห้าปีเลย ปื๊ด
อ่าไม่เชื่อเก็บไว้ห้าปีไหม
อ่ะจริง
อ่าไม่ต้องเก็บพี่ดำ
หนูทำไม่ได้แล้วหนูหนูว่าหนูจะไม่ได้อยู่ถึงห้าปีแล้ว
เชื่อไปเลยดีกว่า
อ่ะโอเคฟัง
เชื่อไปเลยดีกว่า
อีอ่านข้อยี่สิบเอ้ยอ่านข้อสิบสิ
ข้อสิบ เอ่อยาโคบออกจากเมืองเบเออร์เชบาเดินไปที่เมืองฮาราน
อ่า
ต่อ
อันนี้ไม่ต้องแปล นี่เขากำลังเดินทางอยู่ โอเคนะ ข้อสิบเอ็ด
หินหนุนหัว
เขามาถึงที่แห่งหนึ่งและพักอยู่ที่นั่นในคืนนั้น เพราะดวงอาทิตย์ตกแล้ว เขาเอาหินก้อนหนึ่งมาหนุนศีรษะแล้วนอนลงที่นั่น
หยุด เห็นไหมยาโคบออกเดินทางจากเบเออร์เชบา เดินไปยังเมืองฮาราน หมายถึงเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ขณะที่เดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง นะรู้ไหม ถ้าพี่จะโยงพระคัมภีร์นะให้ประเภทแหวกแนวหน่อยนะพี่ก็จะเปรียบเทียบเหมือนมีคนสมาเรียคนหนึ่งอะนะคนคนหนึ่งอ่ะเดินทางจากเยรูซาเล็มไปสมาเรียไปเมืองคนบาปอ่ะ แล้วไปแล้วก็ไปถูกโจรปล้นอยู่กลางทาง
อ๋อ
ใช่ไหม นะเขาเดินจากเบเออร์เชบาเบเออร์เชบานี่อยู่ในแผ่นดินของพระเจ้านะ กำลังจะเดินทางไปเมืองฮารานเมืองฮารานคือเมืองที่พระเจ้าบอกให้อับราฮัมออกมาจากฮาราน ออกมาจากเมืองเออ ใช่ไหม นะก็เหมือนคนคนหนึ่งกำลังเดินทางจากเยรูซาเล็มกำลังจะไป
เป็นคนบาปเหรอ
ยังสมาเรีย เห็นไหม เขามาถึงที่แห่งหนึ่ง นะ ก็เหมือนกับหญิงคนนั้นเหมือนกับชายคนนั้นเดินไปถึงที่แห่งหนึ่ง
อ๋อ
แล้วถูกโจรปล้น
แล้วโดนปล้นเหรอ
โอเคไหมนี่พี่ให้เราเข้าใจถ้าอ่านพระคัมภีร์แล้วตรงนี้เหมือนกับตรงไหนตรงนี้เหมือนกับตรงไหนพยายามจับประเด็นให้ได้ โอเคนะนี่ที่พี่สื่อสารนะแต่ว่าไม่ได้เอาข้อสิบมาพูดนะแต่ว่ายกให้เราเห็นว่าตรงเนี้ยข้อเนี้ยเหตุการณ์ตรงเนี้ยเหมือนกับเหตุการณ์ตรงนั้น อ่าเอาข้อสิบเอ็ดใหม่เขามาถึงที่แห่งหนึ่งและพักอยู่ที่นั่นในคืนนั้น ทำไมต้องพักที่นั่นในคืนนั้นน่ะ ทำไมเดินทางมายังไม่ถึงที่แล้วทำไมต้องพักอ่ะทำไมไม่เดินต่อไปให้ถึงล่ะ เออ
เพราะมันดวงอาทิตย์ตกแล้วไง
ใช่ไหมพอดวงอาทิตย์ตกแล้ว เห็นไหมแปลว่าอะไรอ่ะเหมือนกับเหมือนกับคนคนหนึ่งดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยนะนะนะ
มองไม่เห็นแล้ว
ดำเนินชีวิตต่อไปไม่ได้แล้ว ดำเนินชีวิตต่อไปไม่ได้แล้วดวงอาทิตย์ตกแล้วถ้าขืนเดินต่อไปถ้าก็เดินในความมืดแล้ว
อืม
ใช่ไหม ถ้าเดินต่อไปต้องเดินในความมืดแล้วเดินต่อไปเดินด้วยความลำบากแล้วเดินด้วยความกลัวแล้วใช่ไหมเพราะในความมืดเนี่ยคุณลองเดินด้วยกลัวไปหมดอะนะเดินด้วยความสงสัยแล้วเดินอะไรทั่วอะไรแล้วเขาก็ต้องหยุดเดิน ใช่ไหม เขาเอาหินก้อนหนึ่งมาหนุนศีรษะ แล้วนอนลงที่นั่น และพี่ถามคำนี้ว่าในคืนนั้นและดวงอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วแล้วเขาก็นอนเนี่ยมันอยู่ในพระคัมภีร์ตรงไหนอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หกปีบ่มัน
ดวงอาทิตย์ตกแล้วใกล้จะนอน
พระอาทิตย์ตกแล้วใกล้จะนอนเดี๋ยวก่อนนะ
อ่าอ่าใกล้จะนอนอะไรอีกนะ
อืม
มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งแล้วเขาก็นอนลงเพราะมันใกล้มืดแล้ว
ยาโคบพร่ำของพระเจ้า
มีอยู่ตรงไหนตรงไหนอีก
มีค่ะเหมือนก่อนพระเยซู จะจะขึ้นไปอธิษฐานบนเก็บมี
อ่ะนึกออกไหม
เดี๋ยว
อันนี้ให้นึกอีกเดือนนึงจะออก
ก็ยังน้อยกว่าห้า
<laughs> นึกอีกเดือนนึงออก
หลับตอนนั้นใกล้ค่ำ
นอนเหรอ
เออหลับตอนนั้นใกล้ค่ำอ้อมกำลังกำลังพำพึง
อ๋ออับอับอับราฮัม อับราฮัม อับราฮัมถวาย
เห็นไหมบอกให้เดือนหนึ่งเห็นไหม อับราฮัมครับ
ยังไม่เดือนเลย
อับราฮัมทำสัญญากับพระเจ้าไง เห็นไหมแล้วเอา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 วัวมาผ่าครึ่งแล้วแหวกไว้ พอกลางคืนฟ้าตื่นอับราฮัมก็กลัวอับราฮัมก็นอน
อืม
ใช่ป่ะ พอดวงอาทิตย์ตกแล้วมีเหยี่ยวมาใช่ไหม
อืม
และอะไรมามีคบเพลิงคบไฟมาเห็นไหม
อืม
เพราะอ่านเจอพระคัมภีร์ตรงเนี้ยดวงอาทิตย์ตกแล้วมืดแล้วแล้วนอนมันอยู่ตรงไหน
อืมเป็น
เห็นไหมสรุปแล้วก็คือว่าเนี่ยเป็นเงาของคนคนหนึ่งเมื่อเดินทางอยู่เนี่ยนะเมื่อหลับแล้วต้องพัก นะเดินต่อไม่ได้ นะไม่มีสิทธิ์เดินต่อไปได้นะทำไงอ่ะดีที่สุดก็คือต้องหยุด ดีที่สุดต้องหยุดเดิน ใช่ไหม แล้วต้องนอนใช่ไหม นะแล้วต้องหาอะไรมาหนุนใช่ไหม เราจะนอนให้สบายได้กลางทะเลทรายต้องหาอะไรมาหนุนใช่ไหมมาหนุนศีรษะใช่ไหมมาหนุนเพื่อเราหลับสบายใช่ไหม นะก็คืออะไร ก็ต้องเอาหินมาหนุน
แล้วก็พระคัมภีร์หนุน
นะ
เราจะได้หลับสบาย
ก็ต้องเอา พระเยซูคริสต์มาหนุนเอาข่าวประเสริฐมาหนุนเอาพระสัญญาพระเจ้ามาหนุน
ยิ่งหนุนยิ่งหลับดี
ใช่ไหมนี่คือเงา นี่คือเงาที่ว่าหินเนี่ยที่อ้อมบอกว่าน่าเป็นพระเยซูใช่ไหมใช่ แล้วปรากฏอ่านต่อไปแปลว่าอะไรนิมิตก็ฝันใช่ไหม นะฝันว่ามีทูตสวรรค์ขึ้นลงเป็นบันไดเชื่อมต่อระหว่างสวรรค์กับพื้นโลกใช่ไหมนั่นคือว่าแผ่นดินของพระเจ้าลอยลงมา นั่นคือเป็นเงาของแผ่นดินพระเจ้ากับกับที่พระองค์ให้เราอธิษฐานขอแผ่นดินพระองค์ลงมาตั้งตั้งเถิดนั่นแสดงว่าหินก้อนนี้แหละคือพระสัญญาใหม่ หรือเป็นแผ่นดินพระเจ้า เห็นไหมอับราเอยาโคบถึง อธิษฐานขอให้พระเจ้าพิพากษารักษาเท้าสู้แห่งแสดงว่าเขาก็เลยขอถวายตัวเขาให้กับพระเจ้าถ้าอ่านต่อไปเรื่อยๆก็เริ่มทำสัญญากับพระเจ้าเลยว่าขอพระองค์นำเขากลับมาอย่างปลอดภัย และเขาจะนับถือว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าของเขา ใช่ไหม
อืม
โอเคนะเข้าใจนะว่าหินนี้คืออะไร
อืม
นะเพราะฉะนั้นเขาจึงเจิมน้ำมันลงไปที่หินนั้นก็หมายถึงว่าแต่งตั้งหินนั้นนั่นแหละเป็นที่ที่เขาจะ ใช้เคารพสักการะบูชาหรือว่าเขาจะยกหินนี้แหละเป็นพระของเขาหรือเป็นสัญญาของเขาที่เขาตกลงกับพระเจ้า
อืม
โอเคนะ เข้าใจนะ